สาวชะโงกครับ ดูสิครับซุ้ม ชื่อวัดป้ายชื่อวัดนี่สวยมากเลย โอ้โหแล้วดูสิครับ พัฒนาไว้สวยมาก วัดสาวชะโงกก็คือทรงไทย สาวที่รอขันหมาก แล้วก็พัดตกมา ชะโงกดูขันหมากก็เลยตก ก็เลยเป็นวัดสาวชะโงก นี่มีหลวงพ่อเหลือครับ พระครูนันทธีราจารย์หรือหลวงพ่อเหลือ โอ้โหพระศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ นะฮะโอ้โหทำไว้สวยงาม นี่นะทรงไทยแม่นางตะเคียนอ๋อที่วัดนี้ก็ดังเรื่องปลัดขิกด้วยนะครับผม โอ้โห สวยงาม ดูสิดูสิ พัฒนาไว้อย่างสวยงาม เห็นไหม เป็นพระนักพัฒนาจริง มียันหลวงพ่อเหลือด้วยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ